สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเรามาแนะนำเครื่องออกกำลังกายของ M e g a t e k Fitness นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า Bicep Curl กับ Tricep Curl นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเล่นเพื่อขยายส่วนของหน้าแขนที่เรียกว่า Bicep แล้วก็ส่วนของหลังแขนที่เรียกว่า Tricep นะครับ ครับขั้นตอนการใช้งานและการทำงานของเครื่องนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้อง ดูการใช้งานของระดับแขนนะครับ ว่ามี ความสูงของเก้าอี้ที่เหมาะสมไหม นี่ฮะเก้าอี้สามารถปรับได้นะครับ โดยการดึงขึ้น นะครับ ดึงขึ้น นะครับดึงขึ้น ให้ได้ความ สูงที่เหมาะสม แต่ถ้าหากว่า อยากให้ต่ำนะครับก็แค่กด เลื่อนลงเห็นไหมครับง่ายดายนะครับ แค่นิ้วเดียว ครับดึงขึ้นนะครับ แต่ดึงขึ้นไม่ต้องกดครับ ครับ อย่างของผมนี่ก็จะเป็นประมาณระดับสี่นะครับ เราก็ปรับน้ำหนักที่ เราต้องการนะครับ โดย การใช้น้ำหนัก จะมี strap นะครับ เป็นสลักในการยึด สมมติว่าผมเริ่มใช้ที่น้ำหนักที่ สิบเอ็ด ปอนด์ นะครับ ก็หลังจากใช้งานนะครับ เราก็ดำเนินการ ดับเครื่องนะครับ ยก นะครับ ทีนี้ ในส่วนของการปรับ นะครับ การปรับมุมนะครับ ตัว สลักตัวนี้นะครับ สามารถ เลื่อนได้ประมาณ หก ระดับ นั่นก็คือ ไบเซปสามระดับ ส่วนไตรเซปสามระดับ ดูนะครับ ผมจะปรับที่ ส่วนสุดท้ายนะครับ นะฮะ ส่วนสุดท้าย รูสุดท้ายนะครับผม รูสุดท้ายนะครับ มันก็จะได้ความลึกของการใช้ไตรเซปไบเซปเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ ครับ ถ้าหากท่านใดนะครับ มี ส่วนสูงหรือขนาดความยาวของแขนที่น้อยนะครับ ก็ปรับมาเป็นรู นี้ได้นะครับ รูนี้ก็จะมีระยะองศารัศมีที่แคบลง นะครับ ตรงนี้ครับ การเล่น tricep อันดับแรกนะครับ เราต้องปรับตัว สลักนะครับ ขึ้นมาที่ด้านบนก่อน นะครับ ซึ่งอาจจะใช้เป็น รูสุดท้ายก็ได้นะครับ รูสุดท้ายครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาปรับน้ำหนักนะครับ ให้มีน้ำหนักที่เราต้องการ อย่าง tricep ก็ต้องใช้น้ำหนักมากหน่อยนะฮะ ทางผมก็จะปรับเป็นประมาณ สี่สิบห้ากิโลนะครับ จับให้กระชับนะครับ ก็ใช้การปรับที่เหมาะสมนะครับ เลือกอย่างผมเลือกใช้รูสุดท้าย นะครับ จับนะครับ จับให้กระชับนะครับ กดลงนะครับ นะครับ ก็ พอเล่นแล้วนะครับ ก็จะโฟกัสถึงส่วนของ ไตรเซปคือหลังแขนนั่นเองนะครับ เชิญลงได้ครับ